เอาเว้ยมีบุ้ยเว้ย โอ้โห ต้อแฮตทริกครับวันนี้โอ้โหฝีมือมาก โอ้โหต้อชิวๆแฮตทริกจริงๆครับวันนี้ โอ้ฝีมือครับต้อชิวๆวันนี้เขาเป็นพระเอกเลยครับ กับสะบัดออนิว อ่าเนี่ยกำลังสวยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ต้อชิวๆ ไหน test คันนี้เลยนะครับ อ้าวอึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ปลาไซส์สามไอ้ต้อยกขึ้นเรือครับ <laughs> คันอะไรครับต้อชิวๆคันชิมิโนสปีดเดอร์นะครับต้อชิวๆปลาไซส์สามต้อยกขึ้นเรือครับ
ปีเตอร์
อ่ะ ขอดูปลาด้วยครับ ไอ้ยะฝีมือ
สะบัดเอานิ้วตัวที่สามกินเต็ม
ไอ้ยะ วันนี้วันของเขาครับอ่ะถือปลาดีๆถือปลาอีกทีนึงเอายกปลาขึ้น ไหน อ่านิ่งๆครับ โอเค อ่ะปลดปลา โอ้โหวันนี้ยอมครับวันนี้ ต้อชิวชิวแฮตทริกครับ ปลาสามตัวแล้วตัวนี้นะครับ ได้ทั้งคู่เลยนะครับได้ทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะครับ ฝูงแม่ตัวแม่กัดไปแล้วต้อเห็นไหมเมื่อกี้ตัวตัว ตัวเมื่อกี้จะออกอ้วนๆสั้นๆ
อ่าฮะ
อ่าตัวนี้ออกเป็นทรงยาวๆอ่าเนี่ยคือทรงพ่อนี่ตัวพ่อตัวนี้
ตรงยาวตรงพ่อดิ
เห็นไหม ทรงออกยาวๆอ่ะเดี๋ยวปล่อยปลานะครับ อ่า ปล่อยปลาเลยนะครับ อ่ะต้อไหนแนะนำวิธี
นี่นะครับ
จับปลาหน่อยครับ
ที
ไหน
จับปลา
อึ๊บ
นะฮะ
ทำไงครับต้อ
มือสอดนี่ครับเข้าเหงือกครับ นิ้วโป้งผมจะปิดตาลไว้นะครับ ตาไว้โอเคปล่อยนะครับ
ครับเอาวิธีปล่อยครับ ปล่อยยังไงต้อ
อ่าจมูกนะครับ โดนน้ำนะครับ นะครับในอากาศนะครับ
อ่านี่กึบแล้วครับได้ยินเสียงกึบแล้ว
งับแล้วครับ ครับโอเค
โอเค วันนี้ต้อแฮตทริกครับเยี่ยมฝีมือ